สวัสดีค่ะ เที่ยวไปกับเดือนวันนี้นะคะ เดือนจะพามาดูสถานที่กางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะ ก็อันนี้ที่นี่จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ3สถานที่นะคะ ในอุทยานที่เราจะเข้าไปดูข้างในนะ จะมีอุทยานเอ้ยไม่ใช่ ที่กางเต็นท์เนินช้างเผือก แล้วก็ที่กางเต็นท์เนินกูดดอย แล้วก็ ที่แรกก็จะเป็นโซนตรงนี้นะคะเนี่ยตรงด้านหน้าของอุทยานนะ จะมีอยู่ประมาณ3ที่ ที่เห็นวิวสวยๆเลยก็จะเป็นที่ตรงเนินกูดดอยนะ ก็แนะนำว่าเนินกูดดอยอาจจะแบบวิวสวยมากจะเห็นแบบ วิวภูเขาแล้วก็อ่างเก็บน้ำอะไรพวกนี้หมดเลย นี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สถานที่ข้างในว่า จะกว้างแค่ไหนแล้วก็จะกางได้แบบเยอะแค่ไหนวิวจะสวยขนาดไหนเราไปดูกันค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็น2ที่ก็คือลานกลางเต็นท์ เนินช้างเผือกนะคะ แล้วก็ ตรงนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์เนินกูดดอย เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่กางเต็นท์กันนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่ลานกางเต็นท์เนินช้างเผือกก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของที่จอดรถนะ เข้ามาแล้วก็วิ่งเข้ามาจอดรถตรงนี้ โซนนี้ เนินช้างเผือก เราจะพาไป เดินฝั่งนี้ก่อน ไปดูป้าย อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น นี่ นะ โซนนี้ก็จะมีห้องน้ำ หญิงชาย ห้องน้ำเยอะนะคะ ก็จะแยกเป็นโซนๆให้หมด นี่ สถานที่กางเต็นท์เนินช้างเผือก ก็จะเป็นลานโล่งๆ ไม่มีหญ้าเพราะว่าเหมือนต้นไม้มันเยอะอะค่ะ มันคุม แสงแดดมันไม่ค่อยส่องลงพื้นก็จะไม่ค่อยมีหญ้านะ นี่ก็จะมีโซนของที่ล้างจาน นี่ค่ะ โซนล้างจานจะมีประมาณ 2-3 ที่นะ เยอะอยู่ ของเนิน ช้างเผือกก็จะมีอยู่จุดหนึ่ง แล้วก็ อีกที่กลางก็จะมีอีกจุดหนึ่ง นี่มันก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะ อากาศเย็นสบายร่มรื่นมากนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ ถ้าอยากอยู่แบบว่าริม นี่ก็จะเป็นริมผา ก็จะเห็นวิว นี้ ประมาณนี้ แต่ว่าตรงนี้วิวจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ต้องเป็น อีกที่หนึ่งตรงเนินกูดดอยอ่ะ เดี๋ยวเดือนพาไป ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าสถานที่อ่ะ แล้วก็วิวมันจะสวยมากเลยโซนนั้น นี่มันก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็กางได้หมดเลย มีโต๊ะให้นั่งกินอาหารได้ แล้วก็อันนี้ก็จะมาเป็นจุดชมวิวของ เนินช้างเผือก จำกัดจำนวนชั้นละไม่เกิน5คน นี่ มันก็จะมาเป็นวิวภูเขา สวยอะ ก็ จะประมาณนี้ค่ะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู จุด กางเต็นท์ เนินกูดดอยโอเคเดี๋ยวตามไปค่ะ โอเค อันนี้เป็นจุดกางเต็นท์ที่2นะจะเป็นเนินกูดดอยนะคะ เดี๋ยวเดินพาไปดูข้างในสถานที่กางเต็นท์เนินกูดดอยกับเนินช้างเผือกมันอยู่ใกล้กันเลยนะก็คือตรงนี้เนินกูดดอยแล้วก็ส่วนตรงนู้นเนินช้างเผือก สถานที่กางเต็นท์ กางได้ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะอันนี้ตรงเนินกูดดอย โซนนี้ก็ได้ แล้วก็ทางนี้ โซนฝั่งนี้จะมีให้กางเดี๋ยวนะเดี๋ยว เนี่ยอันนี้เขาก็จะเว้นระดับของที่กางเต็นท์ไว้ให้ทำแบบเป็นช่อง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 สำหรับที่กางเต็นท์เลยนะ เนี่ยค่ะ เขาจะทำที่ไว้ให้นะเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยฝั่งนี้ก็คือจะกางได้เป็นระดับระดับระดับลงไปเลยนะ ยาวไปสุดนู่น ส่วน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ติดวิว นี่ มีโต๊ะนั่งกินให้ นี่ค่ะ อันนี้จะกางได้หมดเลย นี่แล้วก็ตรงนี้นี่ สวยก็จะเป็นโซนนี้เลยติดวิว นี่เขาก็จะทำเป็นแบบ ส่วนข้างล่างนะเนี่ยนะ มองไปก็จะเป็นวิว ภูเขาแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเห็นอ่างเก็บน้ำด้วยนะ มองไปไกลๆนู้นขาวๆอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำมาเลย ตรงนี้ก็กางได้เห็นไหม ลงไปแล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าตอนกลางวันมันจะร้อนนิดนึงเพราะว่าแดดมันมาทางนี้นะ ช่วงโซนนี้มันจะร้อนหน่อยเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้บังให้ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นแล้วก็ตอนเช้าเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยมาก แบบวิวพระอาทิตย์ขึ้นแบบ สวยมากเลย นี่ค่ะมันก็จะมีหมด ลงไปยันข้างล่างเลยนะ อันนี้จะเป็นจุดชมวิว เนินกูดดอย เนินกูดดอย นี่ วิวสวยมากเลยนะ ถ้ามาโซนลงมาตรงนี้หน่อยก็จะร่มไม่โดนแดด เพราะว่าต้นไม้มันมีต้นไม้บังค่อนข้างเยอะ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยเป็นชั้นระดับ ชั้นเจ้าหน้าที่จะทำแบบเป็นที่กลางไว้ให้เลย นี่หนึ่งเต็นท์ลงไปอีกหนึ่งเต็นท์ลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นสวนหน้าผา เนี่ยก็ตรงนี้ระดับหนึ่งตรงนี้ก็ได้อีก โอ้ยที่กางเต็นท์ที่กางเต็นท์เยอะ กว้าง อากาศลมพัดเย็นสบายทั้งวันน่ะ ก็จะลงไปยันตรงนู้นเลย ตรงนี้ก็กางได้หมดเลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ นี่ค่าเข้าของอุทยาน คนละ 40 บาท นี่นะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเช่าเต็นท์น่ะ ถ้าเป็นหลังใหญ่ประมาณ 3-4 คนน่ะ ประมาณ 250 บาท ถ้าเป็นหลังเล็กประมาณ คน 2 คน จะตกอยู่ประมาณ100กว่าบาทประมาณนี้ แล้วก็ ค่ายานพาหนะ เข้ามาคันละ
10
30 บาท ก็ค่ากางเต็นท์หัวละ 30 บาท
ค่าเข้าอุทยานคนละ40
ค่าเข้าอุทยานคนละ 40 บาท ประมาณนี้ครับผม